ในฐานะที่ท่าน ก็เลี้ยงสุนัขอย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้วมองว่าสุนัขจรจัดที่มันเกิดขึ้น จากในวัดเองจากข้างถนนเองจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไรฮะจุดเริ่มต้นของมัน
ครับ ความจริงสุนัขเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทหนึ่งใช่ไหมฮะ เราจะเห็นได้ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะเลี้ยงสุนัขอยู่ไม่ว่าจะเป็น รัชกาลที่9หรือที่เห็นอีกชัดเจนก็รัชกาลที่6ถึงขนาดท่านสร้างอนุสาวรีย์ให้ใช่ไหมฮะเพราะว่าสุนัขเนี่ยมันซื่อสัตย์ กับผู้เป็นเจ้าของนะฮะถ้าโดยเฉพาะถ้าได้ผ่านการฝึกอะไรต่างๆมานะครับ นะอย่างผมก็ชอบเลี้ยงสุนัขอย่างที่เห็นนี่ก็5ตัวแล้วนะลูกชายลูกสาวผมก็ชอบเลี้ยงนะอย่าง2ตัวเนี่ยอยู่ในห้องนอนกินนอนในห้องนอนเลยนะครับแต่3ตัวนี้ก็ อยู่ที่หนึ่งจะแบ่งกันนะครับหน้าที่เลี้ยงเพราะมาหลายคนด้วยกันนะฮะ นั้นคนเราเนี่ยนะก็มีทั้งรัก ทั้งชอบทั้งไม่ชอบ อะไรสุนัขอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ คนที่ชอบเลี้ยงสุนัขนะก็จะเลี้ยงเหมือนลูกเลย เนี่ยหาเสื้อผ้าให้ใส่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ แบ่งเป็นสุนัขที่มีคนเลี้ยงมีเจ้าของ กับสุนัขนะที่ ไม่มีใครเลี้ยงนะฮะหรือว่าคนเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวแล้ว พอเลี้ยงไม่ไหวจะไปทำอะไร นะ บางคนถ้าดีหน่อยคิดหน่อยนะ ก็จะไปฝากไว้ที่ศูนย์ที่เขาเลี้ยงกันนะอย่างของท่านมหาจำลองเคยเลี้ยงอยู่ที่เมืองกาญอย่างนี้นะฮะ อย่างพี่สาวผมเคยเลี้ยงแล้วตอนนี้ก็ มันเยอะแล้วเลี้ยงไม่ไหวมันมากนะฮะก็ฝากผมเนี่ยเอาไปฝากท่านมหาจำลองไว้เลี้ยงที่เมืองกาญด้วยแล้วก็ฝากเงินให้ผมอีก10,000 กว่าบาท นะครับไปเป็นค่าอาหาร ให้ตัวนี้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ฝากไปเลี้ยงเปล่าๆแล้วเป็นทิ้งภาระให้ ท่านจำลองอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะมีประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปไหนจะไปเมืองกาญมันก็ไกลก็ไปหาทิ้งปล่อยไว้ตามวัดอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าหมาวัดหมาวัดนะคือหมาไม่มีเจ้าของอะไรเงี้ย ก็เป็นปัญหาพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องเลี้ยงดูมันนะครับจากเศษอาหารที่เหลือจากการบิณฑบาตต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือไม่งั้นที่ผมเคยพบเห็นเนี่ยนะ ก็มีสุนัขตามท้องถนนหรือตามหมู่บ้านที่ไม่ใช่หมู่บ้าน สมัยใหม่นะสมัยใหม่ก็ไม่มีเป็นหมู่บ้านเดิมที่แบบว่าเขาจัดสรรอย่างบ้านผมเนี่ยเขาจัดสรรที่กันแล้วก็แต่ละคนซื้อที่มานะแล้วก็มาสร้างบ้านกันเองถูกไหมเพราะมันก็จะมีหมาจรจัดอยู่ในพื้นที่เนี่ย นะก็ไม่มีอาหารการกิน ก็ไอ้มีพวกที่รักหมาเนี่ยนะแต่ว่า ไม่รู้จะทำไงมันไม่รู้จะกินอะไรก็มักจะเอาอาหารไปให้ประจำนะครับอย่างผมเคยเห็นไปให้ประจำถามว่าคนที่เอาอาหารไปให้สุนัขเนี่ยนะที่ไม่มีเจ้าของ ผิดไหม มันก็เขาถือว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะรักสัตว์ แล้วก็ไม่อยากเห็นสัตว์อดอยากเข้าไปให้ แต่ความจริงก็มันก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนอื่นเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากว่า คนที่ไม่ได้เลี้ยงดูใช่ไหมฮะพวกนี้อาจจะไปกัดเขาก็ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะไปฉี่นะฮะหรือไปถ่ายนะทำให้แถวนั้นเหม็นสกปรกมีเชื้อโรคมีอะไรต่างๆมันก็เป็นได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ มันก็ตักจิตตักใจกันคนเลี้ยงคนรักการเลี้ยงจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วต้องเลี้ยงในบ้านเท่านั้นเองนะฮะจะออกไปนอกบ้านยังไม่ได้นะถ้าออกนอกบ้าน ต้องดูแลด้วยหมายความว่าเจ้าของเนี่ยจะต้องผูกโซ่จูงไปหรืออุ้มไปขึ้นรถไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะแต่ถ้าออกไปนอกบ้านเฉยๆเนี่ย นะถึงแม้จะเป็นสุนัขที่มีเจ้าของจะมีปลอกคอจะมีอะไรต่างๆแสดงไว้เนี่ยมันก็อาจจะไปกัดใครก็ได้ถูกไหมฮะ อาจไปฉี่ที่ไหนไปถ่ายที่ไหนมันก็ทำให้บริเวณนั้นสกปรกได้ก็เป็นที่รบกวนบุคคลอื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยก็ต้องเลี้ยงเฉพาะภายในบ้านเท่านั้นนะฮะไม่ไปข้างนอกถ้าไปข้างนอกเนี่ยนะก็ต้องผูกโซ่ไป ยิ่งถ้าในต่างประเทศเนี่ยนะ ผูกโซ่ไปด้วยจูงไปด้วยใช่ไหมฮะ จริงๆเขาต้องการให้สุนัขได้ออกกำลังด้วยเพราะอยู่ในบ้านบางทีพื้นที่มันแคบสุนัขก็ไม่ได้ออกกำลังใช่ไหมคนที่เขารักสัตว์เขาอยากให้ออกกำลังก็จะพาไปเดินพาไปวิ่งแล้วตัวเองก็ได้เดินตัวได้วิ่งได้ออกกำลังไปด้วยนะฮะเขาจะมีถุงไปด้วยนะคอยเก็บอึ สุนัขอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่า จูงไปมันจะฉี่ที่ไหนมันจะอึที่ไหนก็ปล่อยมันนะเรี่ยราดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเขาต้องมีถุงไปเก็บไปทำความสะอาดไปด้วยไม่งั้นเจ้าของก็ถูกปรับนะที่ไปทำให้สถานที่สาธารณะสวนสาธารณะเนี่ยเกิดความสกปรกอะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคนที่ รักสุนัขนะก็ต้องมีขอบเขตอยู่นะไม่ใช่ว่าจะปล่อยไปไหนมาไหนทำยังไงก็ได้ถูกไหมส่วนสุนัขจรจัดเนี่ยยิ่งเป็นปัญหาอีกนะซึ่งตอนนี้เป็นปัญหามากถูกไหมมันจะไปกัดใครก็ไม่รู้ไปทำสกปรกที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็ สัตว์นะเดี๋ยวถึงเวลาหน้าติดสัตว์มันก็เพาะพันธุ์เต็มไปหมดเยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็นปัญหาของสังคมเหมือนกันซึ่งเราจะต้องหาวิธีทางแก้ไขถูกไหมฮะ มีปัญหาแก้ไข ต่างๆเหล่านี้นะฮะ ความจริงตอนนี้นะถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย ที่ท่าแร่เนี่ย นะเขากินสุนัขกัน กินมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วถูกไหมฮะ นอกจากเขากินสุนัขแล้วเขายังเอาสุนัขไปขายด้วย นะเราจะเห็นได้ว่า เนี่ยคนที่ท่าแร่คนท่านั้นก็จับสุนัขหมดนะเพราะฉะนั้นสุนัขจะไม่มีวิ่งมาตามท้องถนนนะฮะจับแล้วก็จับไปขาย ลาวข้ามไปเวียดนามผมไปที่เวียดนามเนี่ยตามตลาดเนี่ย นะเขาไม่ได้ฆ่าหมูแขวนหมูขายนะสุนัขขายเต็มไปหมดเพราะนิยมกินกันใช่ไหมบางทีเราไปทานกันเอ๊ะ เรากินสุนัขเข้าไปมั่งเขาบอกก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม นะครับทีนี้พอคนท่าแร่ขนจะข้ามโขงก็ถูกจับ ใช่ไหมจับเจ้าหน้าที่ก็ไปดำเนินคดีนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอามาแล้วถามว่าใครเลี้ยงอ่ะ ผลที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับมานะหรืออะไรมาก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงนะสุนัขทั้งคันรถสมมุติ100 ตัวไม่มีปัญญาเลี้ยงอดอยากตายไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่ใช่ไหมฮะนี่เราจะแก้ยังไงล่ะ อย่างท่านจำลองท่านก็มีจิตใจนะที่มีความรักความเมตตา ต่อแม้กระทั่งสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ จะหาสถานที่ผมเคยไปดูแล้วก็ไปสนับสนุนท่านนะ ท่านเลี้ยงสุนัขไว้ตรงนั้นรู้สึกจะ 2,000 กว่าตัวนะ 2,000 กว่าตัวแล้วถึงเวลาก็มีองค์อาหารให้ทานหรือแม้กระทั่ง ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะ ก็ จะทำการเลี้ยงสุนัขอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าพื้นที่ในกรุงเทพมันจำกัดเพราะฉะนั้นจะรับได้เยอะนะนั้นทางแก้ปัญหาสุนัขจรจัดอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่ามันจะต้องเป็นหน้าที่ของ เจ้าที่ท้องถิ่น ใช่ไหมซึ่งหมายถึงถ้ากรุงเทพก็คือกรุงเทพมหานคร แล้วถ้ากรุงเทพมันใหญ่เกินไปก็คือเจ้าหน้าที่เขตจะต้องรับผิดชอบ นะสุนัขจรจัดหรือว่าถ้าต่างจังหวัดก็มีอบต.มีเทศบาลอะไรต่างๆนั้นนะฮะก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ ผมคิดว่าทางที่จะหมดไปได้ก็คือหนึ่งนะท้องถิ่นต้องตั้งงบประมาณมานะเพื่อรับซื้อสุนัขเลย นะถ้าจะวิ่งเขตตามจับนะวันหนึ่งมันจับได้ไม่เท่าไหร่มันเห็นหน้ามันก็หนีหมดแล้วนะจับมันไม่ได้หรอกสุนัขไม่ใช่จับง่ายๆเพราะฉะนั้น ตั้งงบมารับซื้อสุนัขจรจัดเลย และยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจตกใช่ไหมคนไม่มีรายได้อย่างเงี้ยบอกจ้างจับสุนัขแล้วจับกันนะฮะจับกันจังเลยสมมุติว่าให้ตัวละ100แล้วคุณมาไกลไหมอย่างต่างจังหวัดบางทีจับตรงนี้นะไอ้อบต.มันอยู่เงินค่ารถเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมคุณก็จ่ายค่าสุนัขตัวละ100ค่ารถให้เขาไปกลับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็หาสถานที่ซึ่งต่างจังหวัดอบต.เทศบาลมันหาได้ง่ายนะที่ราชพัสดุนะที่ ของป่าไม้ที่ของทหารของพื้นที่ก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอก เพราะว่าถ้าไปรวมแหล่งเดียวอย่างมหาจำลองเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่เยอะแต่ถ้าแยกอบต.รับผิดชอบไปแล้วอะไรนะหรือในกรุงเทพแยกเขตรับผิดชอบไปแล้วนะฮะ มันก็จะใช้พื้นที่ไม่มาก นะแล้วก็ตั้งงบประมาณค่าอาหารเนี่ยมันนะแต่ก่อนที่จะไปอยู่ในเลี้ยงเนี่ยนะทุกตัวที่จับไปเนี่ยต้องตอนได้หมด ทำหมันได้หมดนะฮะแล้วก็เลี้ยงไปพวกนี้มันก็จะมาเกิดอีกแล้วใช่ไหมเข้ามาใหม่ก็ตอนหมดตอนหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวบ้านที่จับ แทนที่เจ้าที่จะเขตมาจับมาเหนื่อยมาลงทุนเวลาก็ซื้อจากชาวบ้านเลยตัวละ100เราไม่ได้ไปฆ่าเนี่ยเราไปเลี้ยงดูใช่ไหมฮะแล้วก็จับตอนไว้นะครับมันก็จะหมดไปนะส่วนใครที่ยังฝ่าฝืนนะปล่อยปละละเลยเช่น เป็นเจ้าของนะสุนัขเลี้ยงไว้ปล่อยไปข้างนอกนะถ้าถูกจับได้นะ ก็ต้องถูกจับไปแต่เหมือนสัตว์จรจัดเหมือนกันนะแต่ถ้าบอกเป็นแสดงตนเป็นเจ้าของอยากได้คืนก็ต้องเสียค่าปรับนะมีค่าปรับในกรณีที่ปล่อยปละละเลยนะให้สุนัขของตัวเองเนี่ยออกไปเพ่นพ่านนะสร้างความเดือดร้อนเพราะมันอาจจะไปกัดใครก็ได้อาจไปทำให้นะถนนหนทางนะสถานที่อะไรต่างๆมันสกปรกจากฉี่จากถ่ายอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าออก เป็นนโยบายนะอะไรต่างๆไม่ต้องกฎหมายอะไรมากมายนะนโยบายและดำเนินการกันแล้วตั้งงบประมาณไว้นะเพื่อดำเนินการผมว่าแก้ไขปัญหาได้นะทำอย่างจริงจังใช่ไหมเพราะชาวบ้านก็มีรายได้ด้วยนี่นะเป็นลักษณะนั้น
มีทางอื่นไหมครับนอกจากที่จะไม่ทำหมัน
ถ้าไม่ทำหมันมันก็เกิดอีกเลย ถูกไหมฮะ ถ้าไม่ทำหมันมันก็เกิดอีกเราก็แก้ปัญหากันไม่จบเพราะสุนัขเราไม่มีเจ้าของเนี่ย ถูกไหม ฮะ แล้วต้องทำหมันอย่างเดียวเท่านั้นเองแต่ถ้าสุนัขที่เขาเลี้ยงนะเขาจะปล่อยให้มีลูกเขาก็ต้องรับผิดชอบ ถูกไหมเขาก็ต้องเลี้ยงไป ถูกไหมฮะ
ครับมีบางต่างประเทศเห็นว่าเขามีการขึ้นทะเบียน
ฮะ
การเลี้ยงสุนัขอย่างเช่นประเทศ อื่นๆนะฮะที่เขาจะมีการขึ้นทะเบียน
ฮะ ฮะ
แล้วก็คนที่จะเลี้ยงเนี่ย เขาเหมือนหน่วยงานภาครัฐเขาต้องมาดูพื้นที่บ้าน
ฮะ
ดูศักยภาพในการเลี้ยงว่า
ครับ
ถ้าอย่างท่านเนี่ยบ้านหลังใหญ่โตขนาดเนี้ยเขาอาจจะให้สัก10 ตัว
ฮะ
หรือว่าถ้าเกิดคน ฐานะปานกลางอาจให้เลี้ยงแค่2 ตัวอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
ท่านเห็นด้วยไหมครับกับการที่จะผลักดันให้การคนเลี้ยงต้องขึ้นทะเบียนสุนัขนะครับ
โอ้ อย่างหน้ามันดีนะครับแต่ว่าบ้านเรายังไปไม่ถึงเอาขั้นตอนแรกก่อน ขั้นตอนแรกอย่างที่ผมพูดเอาไว้เนี่ยให้มันจบให้มันเข้าที่ให้ทางค่อยมีคนจิตสำนึกรับผิดชอบอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะเราค่อยมาขั้นตอนที่สองที่น้องว่าที่พี่พูดไม่ถึงเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นคนละขั้นตอนกัน ขั้นตอนนั้นก็หมายความว่าเราเจริญขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับที่ไปทำขั้นตอนนั้นเหมือนอย่างตอนเนี้ย คนที่พอมีเงินเดือนหน่อยไปดาวน์รถมาแล้ว พอดาวน์รถมานะถามว่าบ้านมีที่จอดไหม อย่างบ้านผมเนี่ยอย่างนี้ 3-4 คันนั่นบ้านผมตรงนั้นอีก 3-4 คันผมจอดในบ้านหมดผมไม่เคยรถจอดนอกบ้านเลย แต่ถ้าน้องเข้ามาจากปากซอยบ้านจะเห็นจอดอิเล็กเคขายหมดแล้วนะ อย่างเมื่อเช้าผมไปร่วมพิธีกับ ตำรวจทหารนะโรงพยาบาลเขตนะทำความสะอาด คูไอ้คลองริมเนี้ยเขาอยู่ใกล้บ้านก็เลยมาเชิญผม ไปกล่าวเปิดทำอะไรต่ออะไรนะ ทีนี้ก็จะไปลอกเก็บขยะในคลองเนี่ย มันต้องเอารถขยะมาใช่ไหม ปรากฏพอไอ้รถขยะเข้ามา มาติดรถที่จอดอะ ไม่ยอมเข้าบ้าน แล้วก็รถคันนี้ไม่บ้านไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไปหลังคลองเลยอยู่ติดคลองเลย ก็ตามหาไม่ได้รถขยะก็เข้าไม่ได้อย่างเนี้ยนะเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเพราะตัวเองซื้อรถมาแล้วไม่มีที่จอดก็มาใช้พื้นที่ส่วนรวมจอดอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขั้นตอนในการที่จะซื้อรถซื้อลาจะต้องมาดูบ้านกันแล้ว มีที่จอดไหมถ้าไม่มีที่จอดก็ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ใช่ไหมถ้าจอดได้หนึ่งคันก็ขายได้หนึ่งคัน สองคันก็สองคันอะไรทำนองนั้นก็เอาแค่นั้นมันก็ลักษณะคล้ายๆกันนะใช่ไหมฮะนั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกๆมันมากดิมันงง เอาขั้นตอนเพียงว่าใครเลี้ยงก็เลี้ยงนั่นนี่นะแล้วก็จัดหาที่ตั้งงบประมาณนะครับ เรื่องไอ้ที่ทาง รัฐบาลหรือท้องถิ่นจะเอาไปเลี้ยงไปดูแลอะไรต่างๆนั้นนะครับให้เป็นขั้นตอนพอคนเริ่มชินเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มอย่างที่น้องว่าเป็นลำดับที่สองเป็นขั้นตอนไป นะฮะ
ท่านครับสถานที่ปัจจุบันอย่างเช่นของ เอกชนไม่ของรัฐของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยครับอย่างเช่นที่ประเวศนะครับ
ฮะ
ประชาชนมองว่า ยังไม่มีการแก้ปัญหายังไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังคือบางทีแบบว่าหมาเข้าไปแล้วไปตาย
ฮะ
วัคซีนฉีดให้ไม่รู้เป็นวัคซีนปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ฮะฮะฮะ
ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เอาก็นั่นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะสุจริตไหม ถูกไหมทำตรงไปตรงมาหรือเปล่าโกงกินงบประมาณไหมอะไรพวกนี้นะก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเลี้ยงสุนัขนั่นเองเรื่องอื่นๆมันก็อาจจะมีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไอ้ไปห่วงอะไรมากมัน อย่าเพิ่งคิดไปขั้นนั้นเลยคิดขั้นต้นเนี่ยนะเราเก็บสุนัขจรจัดนี่ให้หมดซะก่อน นะให้ไปอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วมีคนรับผิดชอบอะไรต่างๆนะส่วนคนรับผิดชอบแล้วจะโกงอาหารสุนัขจะโกงยาฉีดนะโกงยาทำหมันใช่ไหมนั่นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครั
ครับแสดงว่าปัจจุบันนี้ยังไม่มีการตั้งงบประมาณที่มาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ใช่ครับ ฮะก็ทำได้นี่นะ ถูกไหมฮะ ทำได้แล้วก็เป็นหน้าที่ด้วยถูกไหมฮะ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะฮะครับ
ก็คือสรุปแนวทางของท่านจะต้องไปเริ่มแก้ปัญหาจากคนเลี้ยงก่อน
ใช่
ครับทำความเข้าใจหรือว่าดูตัวเองว่ามีศักยภาพในการเลี้ยงพอไหม
ฮะหรือกฎหมายเรื่องพระราชทารุณสัตว์อะไรต่างๆก็ต้องออกมาให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
พรบทรคุณการสัตว์นะครับ มีบังคับใช้มาประมาณ2 ปีกว่าแล้วแต่ยังไม่เคยนำไปลงโทษกับใครนะแต่จริงจังคิดว่ามันเพียงพอไหมครับกับพรบนี้หรือว่า
ฮะ คืออย่างนี้
มีการบังคับใช้จริงจัง
ถ้าผมรู้สึกก็ถ้าผมจะไม่ฉีดเขาว่า ด้วย จะทารุณไม่ทารุณก็ตามสมควรแก่เหตุอะไรอย่างเงี้ยนะเขามีคำพูดอย่างนั้นไม่ใช่บางทีจะไปตีมัน10 ทีมันสมควรแก่เหตุไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็ เป็นเรื่องวิจารณญาณเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราบรรจุไอ้เรื่องเหล่านี้เข้าไป ในกฎหมายตัวนี้ด้วยอะไรต่างๆแล้วท้องถิ่นหรือ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะจะต้องปฏิบัติตามก็จะได้กำหนดงบประมาณอะไรต่างๆออกมาให้มันชัดเจนนะฮะซึ่งพอมันกระจายไปแล้วเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ยหรือแต่ละอบตเนี่ยก็ไม่เสียงบประมาณอะไรมากหรอกเพราะมันกระจายแต่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยอย่างประเวศรับเลี้ยง ใช่ไหมฮะในกรุงเทพถามว่ามีกี่แห่ง นะถ้าบอกเขตรับผิดชอบ นะตอนนี้มีตั้ง50 เขตอะ ถูกป่ะ นะหรืออบตทุกอบตรับผิดชอบเทศบาลทุกเทศบาลรับผิดชอบ อย่างเงี้ยโอ้โหมันต่างคนต่างช่วยกันรับผิดชอบงบประมาณมันจะไม่มากนะครับ
ท่านครับขออนุญาตถามเป็นพอดีบางเรื่องสุนัขเวลาเกิดเรื่องสุนัขขึ้นมาทีไรเนี่ยมันจะเกิดเรื่องดราม่าระหว่างคนที่ ไม่รักสัตว์กับคนที่รักสุนัข
ครับ
ครับ เราควรที่จะมี เส้นแบ่งคือเวลาเราถามเวลาเราทำข่าว เรื่องสุนัขจรจัดเนี่ยพอเราสื่อเสนอข่าวเองหรือว่าคนมาแสดงความคิดเห็นปุ๊บเองเนี่ย
ครับ
รักมากก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านสิ
ฮะ
อะไรเงี้ยครับ ระหว่างคนสองกลุ่มเนี่ยฮะ
ฮะ
ควรที่จะมีเส้นตรงกลางเนี่ยฮะคือให้คนสองกลุ่มนี้เขายังมองปัญหาคนละมุมกันอยู่
คือถูกก็เข้าใจนี่ถ้าเราไม่ออกเป็นกฎหมายให้ชัดเจนนะ มันก็จะเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้นะ อย่างที่พี่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยอย่างสุนัขจรจัดบางทีอยู่ในถนนหนทางเนี้ยนะ คนก็ไม่ใช่เจ้าของก็ไม่สนใจ นะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่เจ้าของเขาก็โอ้มันจะกินอะไรเนี่ยใช่ไหมก็ จะเอาหาไปให้มันกินเนี่ย ใช่ไหมไอ้คนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ชอบก็บอกเฮ้ยคุณมาเลี้ยงมันได้ยังไงเนี่ยมันก็อยู่แล้วมันก็เดี๋ยวเที่ยวไปกัดคนนู้นคนนี้นะแล้วมันก็ทำสกปรกอีกสองคนนี้ก็ทะเลาะกันแต่ความจริงสองคนนี้ก็รักสัตว์ด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขียนกฎหมายไว้ให้ชัดเจนเนี่ยนะ และสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นฮะ